If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
ดีแคมไรท์ใจอยู่ปืนใหญ่แมนซิตี้แทรกกลางไม่สำเร็จ นักข่าววงในทีมขุนค้อนยืนยันปืนใหญ่คือปลายทางของดีแคมไรท์ทีมขุนค้อนยอมแพ้ใจไรท์รอข้อเสนอครั้งที่ 3 เพื่อจบดีลในครั้งนี้ เอียนอับราฮัมนักข่าวชื่อดังของ thsport สายข่าวของทีมขุนค้อนมีรายงานล่าสุดยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีการเจรจาอย่างจริงจังกับทีมขุนค้อนในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาสำหรับการคว้าตัวดีแคมไรท์กองกลางอังกฤษวัย 24 ปี ไปร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ แต่พวกเขายังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ เพราะเงื่อนไขส่วนตัวมีปัญหา เนื่องจากตัวของดีแคมไรท์ยืนยัน เขาต้องการย้ายไปร่วมทีมปืนใหญ่ ในขณะนี้ทีมขุนค้อนคาดหวังการยื่นข้อเสนอครั้งที่ 3 จากปืนใหญ่เพื่อปิดดีลครั้งนี้อย่างรวดเร็ว หลังมีการยืนยันจากดีแคมไรท์ว่าจะย้ายไปร่วมทีมปืนใหญ่เท่านั้น ปืนใหญ่รับปากขุนค้อนเตรียมยื่นอีกรอบซื้อไรท์ทีมปืนใหญ่ยืนยันต่อทีมขุนค้อน ว่าพวกเขายังคงยึดมั่นในแผนการที่จะยื่นข้อเสนออีกรอบ เพื่อขอซื้อดีแคมไรท์มาร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้ ทีมปืนใหญ่ยังคงพยายามอย่างหนักในการคว้าตัวไรท์มาร่วมทีม หลังจากข้อเสนอรอบ 2 ที่ตัวเลข 75 ล้านปอนด์บวกโบนัส 15 ล้านปอนด์ถูกทีมขุนค้อนตอบปฏิเสธกลับไป ขณะเดียวกันทีมปืนใหญ่ต้องเจอคู่แข่งตัวฉกาจในการแย่งชิงตัวไรท์หลังจากทีมเรือใบสีฟ้าตัดสินใจกระโดดร่วมวงด้วย เพียงแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ ในระหว่างที่กำลังปรับปรุงสัญญาให้ได้ใกล้เคียงกับที่ขุนค้อนต้องการมากสุด ทีมปืนใหญ่ก็ได้ยืนยันกับทีมร่วมเมือง ว่าจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการอีกรอบแน่นอน จากการรายงานของโรมาโน อย่างไรก็ตามเทพโรมาโนเชื่อว่า ปัจจัยสำคัญสำหรับทีมขุนค้อนที่จะปล่อยตัวไรท์ยังคงอยู่ที่โครงสร้างของดีลและเงื่อนไขในการจ่ายเงิน ขณะที่เดลี่เมลเสริมว่าทีมปืนใหญ่อาจต้องทุ่มเงินเฉียด 100 ล้านปอนด์ถึงจะปิดดีลนี้สำเร็จ ปืนใหญ่ใช้แผน B หากดีลดีแคมไรท์พลาดได้ตัว นักข่าวชื่อดังเทพเดวิดได้ออกมาเปิดเผยถึงแผน B ของทัพปืนใหญ่ หากว่าพวกเขาพลาดการคว้าตัวดีแคมไรท์กองกลางของทีมขุนค้อนคู่แข่งในลีกช่วงตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้ ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าทีมปืนใหญ่จะเป็นตัวเต็งที่จะได้แข่งทีมชาติอังกฤษมาร่วมทีม แต่หลังจากโดนปฏิเสธข้อเสนอไปถึง 2 ครั้งในช่วงเวลาเพิ่งไม่กี่วัน รายงานล่าสุดก็แจ้งว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมที่จะเข้ามาร่วมวงไล่ล่าดาวเตะวัย 24 ปีด้วยเช่นกัน รายงานดังกล่าวระบุว่าออปชั่นที่ทีมเรือใบสีฟ้าเสนอให้กับทีมขุนค้อนนั้นน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง โดยพวกเขาพร้อมเสนอเงินก้อนโต พร้อมด้วยคาวินกองกลางตัวสำรองเป็นตัวแถม ซึ่งทีมขุนค้อนก็แสดงความสนใจในข้อเสนอนี้ด้วย ด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้เทพเดวิดออกมาเปิดเผยว่าทีมปืนใหญ่ อาจจะหมดโอกาสในการเซ็นสัญญากับไรท์และพวกเขาได้เตรียมแผนสำรองเอาไว้แล้ว โดยจะหันไปหากองกลางคนอื่นแทน โดยมีชื่อของไคเซโดที่เคยมีข่าวเมื่อช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา สำหรับแข้งวัย 21 ปี ถือว่าเป็นมิดฟิลด์ที่โดดเด่นคนหนึ่งในลีก และเป็นที่จับตามองของบรรดาทีมยักษ์ใหญ่หลายทีม ซึ่งทางทีมปืนใหญ่ก็เคยยื่นข้อเสนอให้ไบรตันพิจารณามาแล้วเมื่อเดือนมกราคม แต่ถูกปฏิเสธกลับไป อย่างไรก็ตามพวกเขาก็พร้อมจะกลับมาไล่ล่าแข้งรายนี้อีกครั้งในตลาดช่วงหน้าร้อน คาดการณ์กันว่าค่าตัวของไคเซโดจะถูกกว่าดีแคลนไรซ์ที่ 80 ล้านปอนด์ นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกอื่นที่น่าสนใจอย่างโรเมโอลาเวียของเซาท์แฮมป์ตันที่กำลังตกเป็นข่าวกับหลายทีมอยู่เช่นกัน ปืนใหญ่เตรียมอัพข้อเสนอใหม่หลังโดนปัด 30 ล้านยื่นซื้อทิมเบอร์ เดลี่เมลรายงานข่าวว่าทีมปืนใหญ่ เตรียมยื่นข้อเสนอรอบใหม่ เพื่อคว้าตัวยูเรียนทิมเบอร์ เพื่อหวังปิดดีลกองหลังอาแจกร่วมทีม เชื่อว่าทีมอาแจกปฏิเสธข้อเสนอ 30 ล้านปอนด์และต้องการค่าตัว 50 ล้านปอนด์เพื่อพิจารณาปล่อยกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ทิมเบอร์ซึ่งเคยมีข่าวพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนั้น เปิดกว้างสำหรับโอกาสย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้ มิเกลอาเตต้าเป็นแฟนคลับตัวยงของทิมเบอร์ และด้วยการเป็นกองหลังสารพัดประโยชน์ทำให้ดาวเตะวัย 22 ปีเข้ากับโปรไฟล์ของทัพปืนใหญ่ และพวกเขาเตรียมเพิ่มข้อเสนอเพื่อเซ็นสัญญากับทิมเบอร์ให้ได้ หลังจากเคยพลาดในตัวลิซันโดเมื่อหน้าร้อนปีที่แล้ว เสริมคุณภาพเกมรับที่มาพร้อมกับการเพิ่มออปชั่นในเกมรุกสองนักข่าวดังรายงานมิเกลอาเตต้าอาจวางยูเรียนทิมเบอร์เป็นแบ็คขวาอินเวิร์ตในแนวทางการเล่นแบบเดียวกันกับซินเชนโก แซมดีนจากเดอะเทเลกราฟและแกรมไบลี่จาก 90 มิลฟุตบอล รายงานล่าสุดตรงกัน โดยคาดการณ์กันว่ามิเกลอาเตต้าอาจจะวางแผนใช้งานยูเรียนทิมเบอร์กองหลังทีมชาติฮอลแลนด์วัย 22 ปีเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวาเพื่อเพิ่มความลึกของทีม และมีโอกาสใช้งานเป็นแบ็คขวาแนวทางเดียวกันกับซินเชนโก ที่ถูกใช้งานในตำแหน่งแบ็คซ้ายในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยทางด้านมิเกลอาเตต้ามักต้องการวางแผนใช้งานนักเตะมากกว่า 1 ตำแหน่ง ซึ่งทางด้านยูเรียนทิมเบอร์มีศักยภาพสูงพอที่จะทำสิ่งนั้น จากผลงานของเขากับสโมสรอาแจกและในระดับทีมชาติ คาร์คาริโนเตือนไรคิดให้ดีเลือกไปเรือ โทนี่ คาร์คาริโนอดีตนักเตะของเชลซี เตือนดีแคมไรมิดฟิลด์ของทีมขุนค้อน กับการย้ายไปเล่นที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าจะพบความยากลำบากอย่างแน่นอน กองกลางทีมชาติอังกฤษตกเป็นข่าวเรื่องย้ายทีมอย่างหนัก โดยมีทีมปืนใหญ่เดินเครื่องอย่างเต็มกำลัง แต่ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับทีมขุนค้อนได้ จนมีข่าวว่าเรือใบสีฟ้าอาจจะสอดมือเข้ามาได้ คาร์คาริโนกล่าวกับเดอะไทม์ถึงเรื่องนี้ว่าแมนซิตี้เป็นจุดหมายที่ชัดเจนในแง่ของการคว้าแชมป์แต่เป๊ปไม่มีแนวคิดที่จะส่งโฮลดิ้งมิดฟิลด์ลงสนามพร้อมกัน2คน ซึ่งมันจะเป็นปัญหาอย่างมาก ผมไม่เห็นว่าดีแคมไรจะปาดหน้าโรดี้ลงสนามได้ง่ายๆ เพราะแข่งชาวสเปนคือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกของตำแหน่งนั้น มีความเป็นไปได้ว่าเป๊ปจะบอกกับไรถึงมุมมองว่าเขาคือเซนเตอร์ที่เล่นมิดฟิลด์ในบางครั้ง ท้ายที่สุดแล้วผู้จัดการทีมของเรือใบสีฟ้า มักจะให้นักเตะลงเล่น ในตำแหน่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้อยู่ตลอดเวลา ไรล้มเลิกแนวคิดที่จะเล่นในแนวรับ แต่เขาไม่ควรทำแบบนั้น เขาทำให้ผมนึกถึงพอลแม็กการ์ดเพื่อนร่วมทีมชาติไอร์แลนด์ของผม ซึ่งเก่งทั้งการเป็นกองหลังและกองกลาง ฤดูกาลที่แล้วความท้าทายในการลุ้นแชมป์ของทีมปืนใหญ่ต้องสะดุด เพราะพวกเขาเสียกองหลังอย่างวิลเลียมซาลีบาที่บาดเจ็บ หากว่าไรอยู่ที่ปืนใหญ่ ผมมั่นใจว่าเขาจะถอยลงไปเล่นตำแหน่งนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทีมของมิเกลอาเตต้าจะเข้าใกล้กับการคว้าแชมป์ลีกมากกว่านี้ ไรจะเข้าไปอยู่ในทีมตัวจริงของปืนใหญ่ทันที และสามารถเป็นกัปตันทีมได้ภายในเวลาไม่กี่ปี เขาจะประทับใจอย่างมากกับพัฒนาการเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และด้วยจำนวนผู้เล่นที่ทีมพัฒนาขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษอย่างบูคาโยซาก้า ความทะเยอทะยานของปืนใหญ่ในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นอย่างมาก และการได้ตัวดีแคนไรจะเป็นการเซ็นสัญญาที่จะทำให้พวกเขาก้าวหน้าอย่างมากเลยทีเดียว คิวิออเผย ปัดซบทีมขุนค้อนก่อนย้ายร่วมงานอาเตต้า ยาคุบคิวิออกองหลังทีมปืนใหญ่ ออกมายอมรับว่าเขาได้ปฏิเสธการย้ายไปเล่นให้กับทีมขุนค้อนคู่แข่งในลีก ก่อนที่จะมาเปิดตัวเป็นนักเตะคนใหม่ของทัพปืนใหญ่เมื่อต้นปีที่ผ่านมา กองหลังทีมชาติโปแลนด์ย้ายมาร่วมงานกับมิเกลอาเตต้าเมื่อเดือนมกราคมด้วยค่าตัว 20 ล้านปอนด์แบบสุดเซอร์ไพรส์และได้ลงเล่นในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลที่กองหลังตัวหลักวิลเลียมซาลิบาได้รับบาดเจ็บ ซึ่งก็ไม่สามารถช่วยพาทีมเป็นแชมป์ลีกได้ คิวิออได้ใช้เวลาในช่วงปิดซีซั่นให้สัมภาษณ์กับสื่อในบ้านเกิด โดยพูดถึงการย้ายมาเล่นให้กับทีมปืนใหญ่ โดยเขาได้เปิดเผยตอนหนึ่งว่า เคยได้รับการทาบทามจากทีมขุนค้อน แต่ก็ตอบปฏิเสธกลับไป การย้ายมาเล่นกับทีมปืนใหญ่ มันเป็นสิ่งที่สุดพิเศษมาก แต่ยากที่จะอธิบาย ผมมีความสุขอย่างมาก เพราะนี่คือลีกที่ดีสุดสำหรับผม และผมอยากจะย้ายมาเล่นที่นี่อย่างมาก และสุดท้ายก็ได้มาอยู่กับทีมปืนใหญ่ ผมแทบไม่อยากจะเชื่อเลย ผมได้รับข้อเสนอจากทีมขุนค้อนก่อนหน้านั้น ซึ่งก็ได้ตอบปฏิเสธกลับไป พวกเขาไม่ได้ยื่นเสนออย่างเป็นรูปธรรมแต่มีการพบกัน จากนั้นทีมปืนใหญ่ก็เข้ามาและนั่นคือสิ่งที่พิเศษสำหรับผมคิวิออกล่าว